สวัสดีครับ
เห็นไหมอิว
ใช่แปลว่าพ่อเอาเชื้อ
การติดโควิด นี้เราก็จะพาแม่มา swab ใช่ไหมเขาเรียก swab ใช่ไหมวัน swab ใช่ไหมเนี่ยแม่ก็จะทำการ swab จมูก
เดี๋ยวแม่อ้วนเดี๋ยวจับ
เฮ้ยไปจับน้ำแม่ทำไม ก็จะทำการ swab
เดี๋ยว10 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว10
จมูกนะครับนะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับเดี๋ยวจะถ่ายลง YouTube นะครับตรวจเชื้อโควิดนะครับ อันนี้เราติดกันทั้งบ้านแล้วนะครับเราจะมาตรวจแบบ PCR นะครับ
วันที่14กันยายนพ่อกับแม่จะหายวันที่10กันยายนยูจะหายคือหนูเนี่ยที่อยู่ตรงนี้เนี่ย
ใช่ ใช่
เอ้ยแม่ว่าพ่อแชร์ขี้มูก
ว่าไม่ได้แคะ
พ่อแชร์แบบเหมือนปิดไหม
หนูน่ะปิดแมสได้สนิท อย่ามาเคาะหัวพ่อทำไม นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายให้ดูตอนแม่
มันต้องไป
ขอแย่โดนแย่จมูกแล้วครับ ว่าจะเป็นยังไงใช่
แป๊บนึงนะคะเขากำลังจะเอาอุปกรณ์แป๊บนึงนะ
<coughs>
นานมาก
นานมากแค่ไหน
เป็นชาติ
ไหว พวกเราไป มากันทั้งวันแล้วนะครับตอนแรกก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลสนามนะครับ
เฮ้ยติดโอ้ย
ก็ไปตรวจกันที่โรงพยาบาลสนาม ทีนี้เราก็มาตรวจกันอีกที่คลินิกนะคะ เพื่อที่จะ
คลินิกก็คือ
คลินิกก็คืออะไร
คลินิกคืออะไร
ก็คือสถานที่ตรวจนะครับนะ
ไป หายไปไหนอะหนู
อันนี้เราก็ตรวจกันอยู่บนรถอยู่ตรวจอยู่ในรถเลยนะครับนะ ตัวอะไรนะโผล่อยู่ข้างหลังนะ โอ้โห เดี๋ยวแม่วันนี้แม่แอมก็จะโดนแย่จมูก แล้วก็แย่คอด้วยนะ
แม่ดูหนู
ครับ นี่เรากำลังนั่งรอคุณพยาบาลอยู่นะครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
เสียงอะไรแบบนั้นนะ ฮะ เราตรวจโควิดกันอยู่ เดี๋ยวรถก็พังในลูกระเวแบบนั้นน่ะ โตแล้วเนี่ย
อิวอิวอิว
นะครับนะเรารออยู่นะครับนะรอสักพักหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวกำลังถ่ายอยู่
รอไปเรื่อยๆใช่
เป็น10 โล
จะรอไปเรื่อยๆรอ
ไป
จนกว่าแม่แอมจะโดนแย่จมูกแย่ปากนะครับถึงจะสำเร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวอะไรนะตัวอะไรนะครับโผล่อยู่ข้างหลัง
อยู่นี่
เห็นไหมมองเห็นไหม มันอาจจะมืดๆหน่อยนะ มืดหน่อยนะ อุ้ย ตัวอะไรนะมันป่วนประสาทเลย
อย่าพูดปวดประสาท
นั่งรอคุณหมอไปเรื่อยๆก่อนนะคุณหมอยังไม่มา
นะ
<coughs> รอคุณหมอไปเรื่อยๆก่อน ถ้าเป็นแต่ก่อนต้องลงไปตรวจที่ <coughs> โรงพยาบาลเนาะ แต่ทุกวันนี้เขา
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มา ฝั่งนู้นครับผม มา
มาเร็วมาเร็วกูจะถ่ายแม่
มานะครับคุณพยา
ชื่อนามสกุลอะไรจ๊ะ
ปรีดันทองบริบูรณ์ค่ะ
โอเคตรวจสอบชื่อนามสกุลนะจ๊ะถูกต้องไหม
แม่เจ็บแน่นอน
ค่ะ
เปิดปากด้วยค่ะ
นี่เป็นใบเสร็จกับใบรับรองแพทย์นะคะ
ค่ะ
ผลจะทราบประมาณ 2-3 วันนะคะ
เปิด
ถ้าเกิดทราบผลแล้วลูกค้ามีการติดเชื้อ จะมีเจ้าหน้าที่โทรไปแจ้งนะคะ ว่ามีการติดเชื้อ ไลน์ที่ add ไลน์คลินิกไว้อะค่ะ เปิดแมสออกได้เลยจ้า
เดี๋ยวนะคะ
หัวหายใจนะจ๊ะ
อย่าไปใกล้แม่
เจ็บไหม
ปากนะคะ ตรวจข้างเดียวเนาะ เรียบร้อยค่ะกลับได้ค่ะ
ค่ะ
แม่ทำไมไม่ทำอย่างเงี้ย
แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
บ๊ายบายนะคะ